สวัสดีครับ พี่แก้วเองครับ เห็นพี่แก้วอยู่บ่อยๆในทีวีใช่ไหมครับ วันนี้พี่แก้วมาที่นี่ครับ คณะนิติศาสตร์ Pridi Banomyong ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ คณะนิติศาสตร์ Pridi Banomyong เนี่ยมีโครงการน่าสนใจครับ เรียกว่าโครงการพิชิตตั๋วทนายความ น้องๆที่กำลังจะสอบทนายความมาอบรมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือวันเสาร์หน้านะจ๊ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็น โครงการนี้มี สี่ วิทยากร มีอาจารย์ประมาณ สอง อาจารย์วันชัยสอนสิริ สาม ทนายแก้วครับ สี่ ทนายป๊อปแป๊บ แต่ละท่านมีความหลากหลาย เอามาผสมกันถ่ายทอดให้กับน้องๆนักศึกษา ปัจจุบันนี้ข้อสอบวิชาว่าความได้มีความหลากหลาย ค่อนข้างยากนะ ต้องมาอบรมกัน พี่แก้วฝากน้องๆ ฝากเพื่อนๆ ช่วยประชาสัมพันธ์ว่าคณะนิติศาสตร์ Pridi Banomyong เองเนี่ย ก็มีโครงการพิชิตตั๋วทนายความ อย่าลืมมากันวันเสาร์หน้า แต่ที่สำคัญมีค่าใช้จ่ายคนละ ห้าร้อย ไปทำเป็นชีส เอาไปทำเป็นขนมให้น้องๆทานกัน เรามาเรียนกันตั้งแต่เช้ายันเย็น เพื่อที่จะสอบพิชิตตั๋วทนายความ พี่แก้วฝากด้วยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจของคณะนิติศาสตร์ Pridi Banomyong ยังไงแล้วรีบติดต่อเข้ามาเร็วสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้คนมันเยอะนะ อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันนะครับ เพราะว่าอะไร พอมีคนเรียนมาก มันมีพลังในการตั้งใจ เผลอๆเราผ่านทั้งรุ่นเลย รุ่นพิชิตตั๋วทนายความของ DPU เจอกันครับ สวัสดีครับ